โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะ ไปครับวันนี้ อากาศค่อนข้างดีมากเลยนะ ขี่รถมาเมื่อกี้คือแบบ อากาศเย็นเลย เดี๋ยววันนี้แปลกๆหน่อยวันนี้มาเข้าแก๊งบิ๊กสกูตเตอร์กันนะ ทั้ง Forza ทั้ง xmax ไอเรานี่ S1000 อยู่คันเดียว รู้สึกว่าน่าจะไปกิน นมสดกันต่อนะ น่าจะมากัน4คันได้ ไปทางไหนอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าตามเขาอย่างเดียว นี่เหรอ ไปนี่เหรอ
สตาร์ทติดยากมาก
บิ๊กสกูตเตอร์4คันนะทุกคน โอ้แต่คันสีฟ้าน่าจะมีปัญหา มี xmax 3คันนะแล้วก็ Forza อีกคันหนึ่ง ส่วนเรา <laughs> หลงฝูงเลย เปิดช่องหน่อยเปิดช่องหน่อย
สวัสดีครับผมวันนี้เจอพบกับช่อง เหี้ยอะไร
ไม่ได้เติมมาไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้เติมมาแล้วก็มึนจัด
ช่องอะไรนะ
Big Killing Day
เปิดช่องนี้แนทเปิดช่องนี้
อะไร Big Belly อ่ะ
อ่ะเปิดช่องนี้ <laughs> เหี้ยทีเงี้ยเขินกัน
วันนี้ครับเราอยู่กันที่ หน้าดำเนินหมูปลาร้าครับวันนี้ผมขออนุญาต เปิดช่องครับ
นี่เดี๋ยวว่างๆว่าจะรีวิว xmax นะทุกคน เนี่ยท่อจัดเต็มเลยท่อของอะไรนะ
ของ GP
GP เหรอ
GP
ท่อไทเทนะ
นะครับอีก
Forza ก็น่าเดี๋ยวว่างนะทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิวดู
ช่อง Big Cleaning
Big Cleaning หน้ามึงอะ ไปพร้อมยัง ติดกันหมดแล้ว ต้อม เดี๋ยวมาเส้นนี้ใช่ไหมเส้นตรงข้ามใช่ปะ
เข้าตรงนี้แหละ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เราไปเอาวงเวียนก็ได้
อ่า
เข้าตรงนู้นก็ได้ พ่อจำได้ป่ะ จำได้ป่ะ
โอ้โห นี่กูหลงอยู่คนเดียว <laughs> Big Scooter 4 คันนะทุกคน xmax forza แล้วก็ xmax สีฟ้าผมชอบมากเลย สีแบบนึกถึงแบบ sport car ทุกคน เขาบอกว่าวันนี้เขาจะพาผมลาก เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ให้เสียชื่อ S1000 นะทุกคน <laughs> ดูแค่เสียงก็กินขาดแล้ว ผมไม่ได้ขี่เข้ามาใน กรุงเทพมาค่อนข้างนานแล้วทุกคน เฮ้ยชอบอากาศแบบนี้มากเลยฮะ เย็นสบายมาก เพราะฝนมันเพิ่งหยุดไป <laughs> ดับเครื่องก่อนนกหูเขา ใคร
มือไปนู่นป่ะจอดนู่นหัวเลย และเดี๋ยว เฮ้ยไอ้กายถอยนะของกาย ฮะ
โอเคครับเดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ ไปฮะเดี๋ยว ไปเสาชิงช้าต่อเลยฮะ พอดีวันนี้เนี่ย เอาเสื้อกันหนาวเนี่ยตัวนี้หนาสุดเลยนะเพราะวันนี้รู้สึกอากาศค่อนข้างเย็นนะทุกคน ขนาดเอาเสื้อกันหนาวหนามาแล้วเนี่ย ยังรู้สึกแบบ ลมเข้าแบบ ถึงข้างในอะ อากาศแบบนี้ชอบนะ ขับรถแล้วแบบสบายเดี๋ยว เราถ่ายรูป ที่เสาชิงช้าเรียบร้อยแล้วนะ ดูแล้วน่าจะไป ที่วัดพระแก้วกันต่อนะ อากาศโคตรดีเลย อันนี้ก็คือเป็น ทั้งพี่ที่ทำงานแล้วก็น้องที่ทำงานด้วยนะ ทั้งหมดเลย แหมมีตากล้องส่วนตัวไงล่ะ <laughs> โอ้โหท่อนี้จัดกันทั้งนั้นเลย X-Max สีฟ้านี่มันแบบ ผมนึกถึง sport car จริงๆนะ พวกแบบโลตัสพวกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ห้างนะ <laughs> แบบพวก sport car สีฟ้าอย่างเงี้ย มันดูแบบพรีเมียมดูพิเศษยังไงไม่รู้ อันนี้ก็ Forza นะ ตัวนี้ไม่รู้ว่า300หรือ350นะ
ไฟในวังมันไม่เปิดว่ะ
อ๋อ
เนี่ยไม่สวย
ก็ตรงนี้ก็ได้นี่
ถ่ายตรงนั้น เขาว่าเปล่า เขาได้นะ ตั้มเขาจะว่าปะเนี่ย ถ่ายได้เหรอ
เอาแล้วก็ ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังจะ แยกย้ายกันกลับบ้านนะ <laughs> โอ้โห จะเที่ยงคืนแล้ว <laughs> หมาแป๊บเดียวเอง เวลาไวมากเลยฮะ ฮะ กลับนนท์
ทางดีมาเยอะตรงเนี้ย เดี๋ยวออกเนี่ยเลี้ยวขวามันเดินได้ทางเดียวอ่ะ
จะออกตัวกันปูดปาดมากเลยนะ โอเคครับผมก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน สวัสดีครับ